สื่อเปิดรายได้สามีภรรยาคู่ดัง บอกเลยว่ารวยจนอึ้ง สื่อดัง จี คิว อินเดียเปิดเผยยอดรายได้ของพระเอกดังฮยอนบิน คาดว่าจะอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด ล้านเหรียญสหรัฐ ขณะที่มูลค่ารายได้ของภรรยาอยู่ที่ ยี่สิบ ล้าน ดังนั้นมูลค่าสุทธิรวมทั้งสองคนอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด ล้านเหรียญสหรัฐ สื่อเปิดเผยว่าฮยอนบินได้รับเงินค่าตัวละครต่อตอนอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพัน ดอลลาร์ และซนเยจินมีค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดพัน ดอลลาร์ นอกจากนี้บ้านที่ทั้งคู่อาศัยอยู่ก็ยังดึงดูดความสนใจ เพราะว่าอยู่ในกูริคยองกิโด หลังใหญ่โตระดับคฤหาสน์อยู่ในหมู่บ้านที่เมืองกูริ มีรายงานว่าฮยอนบินซื้อคฤหาสน์แห่งนี้เมื่อเดือนมกราคม สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยเงินสด สี่จุดแปด พันล้านวอน เมื่อปี สองพันยี่สิบ ซนเยจินก็ซื้ออาคารที่ซินซาดงเขตกังนัมกรุงโซล ด้วยเงิน สิบหก พันล้านวอน และขายทำกำไรในเดือนกรกฎาคมในราคา สามสิบ พันล้านวอน ได้รับผลกำไร สิบสี่ พันล้านวอน ชาวเน็ตยกย่องทั้งคู่ว่าไม่เพียงแต่ได้รับเงินมากมายจากอาชีพการแสดง แต่ยังมีความคิดต่อยอดรายได้ให้งอกเงย บางคนก็แสดงความคิดเห็นลูกชายที่เพิ่งเกิดมาจะมีชีวิตที่ดี โดยไม่ต้องกังวลใดๆในอนาคต ฮยอนบินและซนเยจินแต่งงานกันเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ให้กำเนิดลูกชายเมื่อเดือนพฤศจิกายนของปีเดียวกัน